โมบ้านคอนแก่นมาสันพี่น้องเอ้ยเนาะจัดภาพมาอีกบาดนี้กับยามคำยามแรงพี่น้องเลยตะวเวนแดงมันโบแดงนเนาะพี่น้องเนาะตะเวนตุกดินเรียบร้อยบรรยากาศการ์ซียนุ่ย้อยบาดท,ที่นี่พี่น้องเอ้ยโดยผู้วิทย์นี่วัดผ้าใส่สว่างพี่น้องเลย ตัดาพามาอีกวัดนี้วัดย่อยยางอีกแล้วเนาะพี่น้องตนะาปุ่นสนระทาอยู่หน้าโรงพยาบาลอีกคือเก้าพี่น้องเลยตรงนั้นขับวัดสันนอกสะพานไดโนเสาร์พี่น้องเลยเนาะเอิ้นเทือนยู่นีน่แหละวัดสันพี่น้องเลยอตอนนี้กะพาใสา่ไทยสว่างย้มคำย้อมเลงพี่น้องเลยกลับทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดีเพื่อนกันเบสสูผู้สู่คนนอกเพียงเนาะพ่อกันอีกคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยกัำส่องของบอลจันคือเก่าเนาะพ่อคับพวกเฮามื้อนี้พี่น้องเลยคำคำมืดมืดผ้ามืดคนกับลังตั้งงูเชงเหงามาแล้วพี่น้องเลยวอาแล้วกับเสาเนาะขีดหอดดูขีดหอดบ้านขีดหันเมืองเอเดนไละส์พี่น้องไอภารกิจยังบมลุบโมลวงเนาะเอ้าวสู่ต่อไปพี่น้องเลยอ่า ก็ดได้อยู่ดอกพี่น้องไงเนาะพอทนได้พี่น้อง,งเลยอ,อ,อันนี้ก็เป็นทางซอยพี่น้องไงค่อยเขา้าหมู่บ้านคอนแกนวิลล่าว่าสัตวพี่น้งงนองเลยเนาะเอาๆพี่น้องเลยเข้ามาซื้อในอยู่ในื้อกินเข้าไปให้น้องโม่พันสก้อนพี่น้งงนองเลยเนาะ,ะกินข้าวกินน้ำเข่าเคียงกับพี่สัง่งมื้อนี้พี่น้งงองเลยหน้าซีกินเขา่าต้ม เดินมูเนาะอยู่น้าใกล้ๆตึกอะไรพี่น้องไงมสั่นนี่กับน้าเซเว่อีกเซเวนหนึ่งพี่น้องไงอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะแต่ผ่ามาทางนี้ก็นนางงวยเงานางหาวนอนวอกวากอยู่วัดที่นี่เป็นยังไงน่าฮาฮูาฮ่าฮ่าฮ่า่ะเ่้ดาฮี่ฮอดฮ่าฮ่าน่า่นแล้ว่าฮ่าไ่าไ่าฮ่าฮ่า่า่าฮ่าอ่าฮ่า่้ฮ่าฮ่าฮ่าา่ฮา่่่าา ไก่สชิดหอดมือเมื่ออะไวบอสิโตนีอะไรบอสันน้ำตุ่มดีมาแทบตายอ่สุดท้ายเพระาะว่าคือเป็นคนเล <c oughs> ี้ยวอดเก่าอดเก่ายืนเพื่อนว่าพี่น้องเไยเนาะดอดเอาสิได้ถอนคำคือเพื่อนว่าไม<อ>่ถอนคำเลยคือรางวัลที่หนึ่งเกาหรอกเหรอบ่มื่ออื่นนี่ได้เนาะเอ,อ้ยชื่ออยู่ได้นี่โอ้พี่น้องเไยชื่อน้ำยาอันหัวไงผัอห้างพัวห้างอยากได้อันวานใจแมน จากพังลาวพ่อศัน่ะมานสวยนำเงินมานสวยนำเงินเฮ้ยเนาะเป็นิดห้างพี่ตองเลาก็ได้เคยมีพันธะมาแล้วพ่อศนเนาะแต่วันนี้เราก็อยู่คนเดียวนับเงินผู้เดียวมันเงาพ่อศรนนับบวยนับบวยเฮ้ยเราจะมาหาซื้อยังวาที่ดีซื้อเนื้อย่างและผักใบจานกันซื้อนุมซื้อโจ๊กเนือย่างและแบบไม่มาตอกให้น้องมูเพิ่อนเนาะพี่น้องเลย พุนแหละว่าสันตอนนงเล้งเงเพิคนจิ้งเสาเล้งคับผมคนฟืนคนไฟกรุกกัอยู่แบบที่นี่ไปเบิ่งก้อนพี่้องเลยจักซื้อให้เอ้จ่าจักซื่อให้เฮาแล้วพี่้องเลยกินแต้วผุนวัตวสัาสบายดียายซุกราบอยาซุกแล้วจังัดซุกแล้ววัย่งอยู่เสลงวันย่างบัทันซุกเสลงวันท่านได้ซุกว่าแบบนี้นะ ครับผมหนจ็ดบาทยยสิบบาทสอันสิบบาทได้บ่ได้ได้สออันเศ้าให่ใช่อย่าต่อยายอย่าต่อยาเลยว่นนขาดทุนมาปีเขาวอไรถูกป้ะมรูที่ไอหยังไทยบุหูสาวลาวบุหูยีสีประดับใช้ะ้บุหูสาวใชบุหูสาว ้าได้้บาทนี่เลาบูฮูยีสโอ้ยไทยบูฮู้ข้าเล่าบูฮู้ยี่สิบทาดีใจให้โอ้ชาวเนี้จะซีทุงทุงละจักบาทครับโอเคตินรวยดีนะวมาจัดไปมาจัดไปมาใส่นัวสาวเลบ้านหน้าดังขนาดนี้คือว่าจงสั่นบาทจะสาวเรวันนะ้าดังดังเ่เพลงลาวะ ทำหลังห้องอยู่เบ้งจักบาทอยู่เสาแหลบ้านห้าัวอองีเขามอย่้ข้างบ้่ะเมื่เวียเมืเียน้องคุมาหาหมมาตะพังเล่าครับอ๋อยุใส่ากซิสวรเขตเขตทแสดงว่าย่าเพิ่นฟังอันสาแหลวบ้านหน้าบ่เนอะสาแหลบ้านหน้าเยองในจดงเคยอยู่ มันห้องนี่แหละเกาะวอเป็นเลยครับนี้พี่น้องเลยเดียจังแมนพันแค่หรือบอไอสกลน้อยใหญ่น้อแองเบาตูนเพิร์ใส่วัวใส่วัวเออใส่อัวใส่อัวไัสใส่กวางใส่กวางนิ่งเหนียนะอ๋อไม่ได้เห็ดเองบ่นเอาแม่ต้องอานซวหาิมเบิงซิมเบิงมาสันเห็ดเองเห็ดเองใครเอง เห็มันรวยมันรช่วยกับหด้วย้ยผลาสิมาได้ยายว่าที่นี่เจ้าสิไปลบยอส่นีลบยู่นีละเอ้าล้วันที่หนบ่ล้วันที่นึ่งเราเอาเลขไปยแล้วบ่เจิล้านเก้าบล้านเด้อโอ้เออเอาเกใบกับเสิล้านเลขทยามโตงให้มันเียดจะออเออสมืดๆเนยเด้อมันคาแล้วพี่น้องไอเนาะ มืดหูมือตาเน่น้าคนมา่คนมาท่นี่หนังสือหลายๆ่องบ่เป็นหมอนี่ได้ไหมแมนคนล่ามาเียนหมอย่อพักเล่มเหลครับไปยุสสรัฐมาบอบอไปยุสสารัต่บอกเมน่าไปยุสสรัฐหลาเคยได้ยินแต่ชือแล้ว่าสาวเล่างามเราอะแต่ผูว่าเล่าขี้ลาอยู่ใช่ กินไหมจ้างมาแล้วผมรู้มันใกล้กันที่บอกมันใกล้กันเป็นมากขายเพียงเล้าได้ไหนครับผมกินไรกันครับคนไทยกับลายคนไทยกับลายคือกันลายไทยกับลายเอาเมียเหล้าลายปวดคนไทยว้าว้ยคนไทยเอาเมียเล้าได้แอบยอบย่ายันดินนะแอนดินพี่เลยดูอ่ะไอ้ไข่มันสุกเลยใยญ่เด้อคอยยัางบัวชั้นยากกันขามีท่องอยู่ มวนเนาะัวนย่า่ด้วยเออวยนครับย่า่นแังวัดไขนแกนเลยเด้อคนแกนเลยแมนคนขนแกนเทานี่ไม่ยินพนได้ตัวนี้เนาะไยากินเลยเหรอม่ัเยผู้สาวมานี่ยบอมีบ่มีผู้สาวบมีผู้สาวย่า่ผู้สาวจะเมียจะมียอาจารผู้สาวบ่มีเออมียหนึ่ลูกห โอ้ยนี่นะไอพ่อแล้วบาทนี่พ่อของแท้แล้วแท้แล้วยายอารมณ์ดีขายเอาอารมณ์ดีพวดเลี้ยงนี่ยายอารมณ์ดีขายกี่ปีก็เจริญโอ้ยอันกึ่ยจ้าพันทีกินอยู่บ่เนาะน้องโม่พันกินไม่ได้หรอกเนาะมันโมวีอันพันโมวีซื้อเื้อไปผากึ่ยจ้ากับยายยายแมนบ้านโอ้ยกินนแมนมันจะกินข้าวน้ำกันเที่ยงเลยกินข้าวน้ำกัน ทางนั้นก็ตำโคกปลกปปีกอยู่ไม่เป็นต้มไ่เป็นต้คนแก่ดทังนั้นป้ายพี่น้องเลยแก่แ่แอมเดนึงอยากสีม่วงในเด้อพี่น้องเลยอดเอาเบิ้งไล่แบบมันเม่งขีตาควายในิดน่อยสวัสดีครับแม่ ขายตำอย่างนอกครับตำูยาตำแกนเบสุดยัยตำคูกราเล่าเานนิละตำคนแกนนีบ่ยัยอ้ยตำมวตำซัวมีบ่มี้านใผมแม่คกนึงอตำยังใช่ทุกอย่างเหน่ะตำรวมตำรวมโอ้ยผู้ผู้ซอยแล้วก็หลายคนชอพี่เราก็เเยียบตีนกันอย ทางเพิ่นซอยกันใส่ใส่มูเน่าหมมีเนาะมีพร้อมเลยนี่ทางพลุงเพิมกำลังเห็นยังพลุงอ้อมครับเห็นอ้อมออมออม่นผู้คเห็นออมว่าสันพี่น้องเลยตํารวมเนาะตํารวมใส่เนลายยางนะครับใหญ่ออบรรยากาศตอนเขาำแงๆอากาศ้าการผลกาลังมากพี่น้องเลตั้งเงาตั้งงนไม่กคือเกาผู้ใส่ประเด็กน้ำ กาันครับครับเฮ้ย hmm อ้ยเนียครับสบายค่ะสวัสดีครับผมน้องไม้น้องไม้นไม่สบายดีจ้ะีใครยังแม่ขายเขาแล้วละเบิดแล้วเบิดแล้วบอก

เ่าเสียงว่ากันว่าโอ้ยถึงในกว่ามืออื่นเนาะเพื่อไปเห็นเห็นพ่อเพื่อไปเห็นหน้าแนวเนี่ยโอ้มีไอ้ก้นมันมีความสุ้มอ่ามีความซุ้มในสายที่ว่าโตไปซอยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างอะนะครับที่อซุ้มที่ซุ้มทีซุ้มโอ้ยขอบคุณในลายที่ที่ตามพวกเฮาเด้อเนาะทานได้เลยล โอ้ยเนาะอี่านะโอ้ย่ขนหัวนวดหัวาขนาดเทานั้นเอาเพาะเป็นคนใหญ่คนเป็นคนบุดได้เหนค่ะค่ะด้ครับผมเอาเสียบได้วยายเด้อสิงนวเสียร์ไหลรถเสียร์หลเสียบไหลเนาะ ครับผมเอาคักๆเด้อเอาโซ่สีมืดเจ็บแสบรถอ่าระวัีใสาเป็นนัวใสายหลายๆระวัติเจ็บแสบเสียลายแสบลายเลยเนียนตาแล้วก็แกงออมบ่โอออมไก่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 ให้ออเดอร์โอออมไก่หลังจัดมาจัดมากครับผมขายขายอยู่นี่ประจำเนาะพอเนาะครับผมโอ้ขา ยี่สิบปีแล้ว้วสองสองคู่ฮักนอกรุ่นไหนวะเหรยก็ตัวนองเลคู่ไปนอกกลับาจนยื้อกาจนยื้อกาครับผมคักคักคักนองไลยทั้งพ่อเพื่อนแล้วกับเม่เนาะซอยกันพูเป็นพ่อนี้เห็ดผนเกกันต้มเม่์ผเนกต่ำ

เอ๋อหุนหุนเจักบาทอันแม่หกสิบบาทเอาเดี๋ยวผมจ่ายกอนคอยจ่ายครับมีอะไรบ้างลูกอันเขาเอาเอาตอนยังแน่บาเตียงเอางอ้เข่งอมเก่งอ้อมอ๋อออ๋อดอาผู

ครับผมเอามาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วจังได้ระบาดนี่ยายไก่ไข่อยสิชุกอยู่บ่โอ้ยเอาจะติดเตียงกันย้ายเนาะโอ้ยเออเป็นเพลงอะไรดีระบาดเออเป็นพระเอกระบาดนี่โอ้ยต่ดเตียงอันมีอันนั่นบ่มีอัน ข้นจ้องบ่อเตียงจ้องอรันนี้รถหนดูอะไรจกเนาะฝนตกทำย่ายขายขายไก่ย่างโอ้ฝนตกไปซี่กระงสีเครยหกระโบเครดเนาะโอ้ยจะไปขีดขเอาเฮยมขีดจ้าขีดบเคยขีดจาขีดเอขอดาหัวหลอดอ้าอันขออันถามอายุอันน้ำในแม่อยู่เท่าไหร่แล้ว กชิฟแล้วห่ยให้กูสาวชมหน่อยเนาะเป็นสาวหน่อยแล้วเนะน้งมาพวกตัวาะหมย์เข้าไอเบิ้งดีเดียวกตัวขี่รถไป่อยอนเด็กน้อยนีไง้วายุญเ่โอ้ยจะคนกระเบิ้งคือกันวาสันพี่น้องเลยซอยหดบุญคือกันเ้มเด้อเมเบิ้งกะซำหดบุญคือกันครับ เมนครับผมศาสนาพุทธเมนทำบุญเนาะเโดยม่็บุนม่เีสัมันี่นอกล่าไโอครับผมทำไมก่อนเนี่ยพล่ากอทุ่ลาดีแต่เน่ยเากว่ท่ลาเลยพอลบริมาน้าบอกครับนี่อันตาโได้มาน้าบอกตาเราเสียตัวหโอ้คนลอยโอ้คนเสียแล้ว

ครับสู้ๆครับผมผลทำบัดที่นี่เอาเอาให้ซุกๆแน่นนึง่บโอ้ยถือรางวัลเรื่อือื่นสันขาขาวไป่อไยาบอยากไปเที่ยวเล่าบอโอ้ยพี่้องเลยอยากไปเที่ยวล่าว่าสันลรับคบาบไสคไ้ขายโป๊ะไเลยขยเด็ดยไหนยาย

แม่มีขาเมีกันนอนเมียหลุ่กหรืนเล่ามั่วใส่ใส่ใส่เบิ้งเ้เม่เพิ่ปิ้งอันีให้ซุกกันเดี๋ยวมาเอามาจะเวียนกันบ่โอ้ยสบายดีเด้อโอพอดีแล้วหอบเงินล้านเมื่อบ้านมืออื่นมะลาบ้านนี้มีข้าวบหม้อระีับ โอ้พักหักหอกภักเดียวกันตัวสนอมาซื้อเนี่ยกิิคนบลันทําอย่างไรล่ะบานีบบเียเียเก่รได้เ ฝนตกบาดนี้พี่น้องเลยเมื่อเวันนี้วัดผ้าสว่างแจ้งกล้าเนาะทำมาวัดฝนหน่อยลินโอ้ยพี่น้องเลยยังสร้างปิ้งไก่เมนพี่น้องเลยเขาทาเพิ่มเดี๋ยวออกมาแล้วยายเด้อ โอเคพี่น้องเยครับออมาพ่อของแท่เจอย่าอารมณ์ดีสู่ชซีวบิตตาเพิ่นกเกษียไปนั่นแล้ววัสมุโมเมี่ลูกน้ำกันจากคนก็เลยมาดินร้นผู้เดียวแล้ววะเนาะขายน่องไก่พี่น้องเลยอ่าซื้อในอยู่ในกินขึ้นกักตุนอาหารพี่น้องกักตุนหรืออ่าซื้อมาให้น่องมูเพิ่นเนาะเอายังให้เพิ่นมาเตียงนี่

อมาเซเว่นพี่น้องเอ้ยเนาะจกอยู่ไสบัดนี้อยู่ข้างลาวเฮามีสถานที่แห่งเดียวเนาะเซเว่นอยู่คือเวียงจันท์ัสิขยายอยู่นี่ยังสิขยายอยู่หวังว่าสวรรเขตเฮาน่าสิมีเนาะนี่เออหาจกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่นมาตูนเด้ได้ยังแน่แล้วคือปลุงตุงต้วยแท้นี่ต้วยกับเก่ากับน้เอจ๋าเพิ่นกับป้า้อีหยังอันนี้หลอกบวคู Bố mẹ Hê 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 Ê, vai nhầm Mò Chú la Mò chú la Dạ, xì phăn Dạ, xì phăn Bất Chứ phải sai con Thì ơn dạ, xì phăn đó Ừ Ở họ ơn dạ, xì khéo. Ừ Hê Ở này Há sư Khảo sư con nó Phạc non Khăm ของหวานของมันให้น้องพี่กรไดพี่น้องเยกิ้งเมื่อขึ้นกันแล้วเลาวกระไดยานเรากิ้งเมื่อคือกันอยู่ป่เตียงกิ่งกอนมูเลยนผ้าเลยเดี๋ยวไปไปพี่น้องเยได้เด้อได้เด้อได้เด้อเสียงนัวเสียงมวลแมน ข้างเสียงหัวไม่ค่ากิมหรอกขับใจเด้อโอยมามีแห้งกันเนาะเพื่อร้ยท่วไม่ดีนะว้าวเพืมาเรัยครับไที่ดีไ่แห้งเด้อโอ้ยเสียงนิ้วคาัาผมบยพ่อเนี่ยผมถึงรางวัลที่หนึ่งเลยถึงรางวัลที่หนึ่งได้เหมือนเดิม้าว ยายบอกว่าคำว่าอวยพ่ได้คอยอวยพ่ในไข่นแล้วเราแต่ผมถึงละวันที่หนึ่งผมมาให้ยายได้แสนบาทคืโอ้ยดีเนจำคำว่าผมไปเลยแม่้ถึงลวนทึให้ยถวันที่หนึ่มาให้รถแสนบาทเบาทวันที่หไหอออาอรุ่นรุ่นรุ่นสพี่น้องไอมืออื่นยึถือเดกเลยสิถือกินถมา่อาเลยอ อเสียแต่วภาพมันมืดพี่น้องกบเห็นหน้าเม่เพิ่นคักปนไดสีเงียบๆเม่งขีตาค้ยยอมยุบๆอย่เม่งขีตาข้วยเนาะเอาเสียงหัวเอาพี่น้องนิ่งเสียงเด้ออันนี้บ่อร่อเม่น่ะรอนี้บ่อยู่งเมื่อบ ่าที่ใช่รไใช่่าซอยสีมาลกี่สิบหกซอยสีมัละสิบหกคณเทนนิสสีชาพันคามเสนนิสีชาพันสนามเส้นนิ้ยิ่เมื่อบ่อบาดเมื่อนี่ยู่เมื่อสองรอบสามรอบเผ่อเรามน ขอบใจเด้อพี่เด่โอ้ยแห้งกอลเครับผมขายมันๆมานเด้อขายเวิดไว้แม่ข้าวเวิ้ข้าวครับหมดตกแล้วเออากเปะลลครับครับกอนครับผมดีมีแห้งครับผมขายดีขายดีว้าวพอย่ายสู่ชีวิตเป็นอย่างไรอ่าอารมณ์ดีครับผม ครับผมโอ้ครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับผมเยว่ด้ยครับัเดี๋ยวสิไมันกินตามมุ่งน้ำครับเยีใกล้นี่แหละครับใกล้นครับสวัสดีครับผม เฮ่งเฮ่งหฮ่งเฮ่งมันมานมาสันเนาะขายสัตว์พี่น้อ,นนนองสำหรับคลิปนี้การมาพังเสียงหัวเสียงมวนจากย่ายขายน้องไก่ย่างรูมดีเพื่องเลยเสียงหัวมากกว่านเลยเนาะโบต้องเครียดโบต้องสูกแล้วว่ะขายได้ก็ขายขายบุฟเฟต์กัเาเมื่อคือเก่าแล้ว เอาแบบง่ายๆเราเานาะโอ้ยพี่น้องเลยเอา่าโบมีลูากผัวกเสษียบวัดที่นี่อ่จะเลยสู่คนเดียววัดสันพี่น้องเลยโอ้ลำบากอยู่เราก็ได้เนาะอยู่เมือ่อรถลากวัดสันพี่น้องเลยเอา้าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พี่น้องเลยสำหรับมื้อนี้วัดจันท์คอโตจบคลิปนี้ไว้เพียงสำนีก่อนกอกลับม่อีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้เอา่าพบเจอกันอีกมื้ออื่นเนาะ อ่ามื่อกี้คำมือตื่นตานแล้วไปสิขอพักพรสักก้อน,อนบัดที่นี่พี่น้องเลยไปซื้อว่าทางบะเถียงเพิ่นก็นสิได้พาไปกินเอ็มเควัวสันพี่น้องเลยโอ้ยทองเปี๊อีกแล้วมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณเมีน้อยกระพรอ,อนว่าสันพี่น้องเลยเพิ่นอยากเลี้ยงเอ็มเคก่อนกลับบ้านว่าสันพี่น้องเลยโอ้ยัยงบ่เคยกินจา้าเจอ,อเห็นแต่ผ่านไปผ่านมาพี่น้องเลยไปมาที่นี่ไปเพิ่งไปส้มกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลย สบายดบ